พระสงฆ์องค์คู่ ถ้าไม่มีวินัย ถ้าไม่รักษากฎ ของพระธรรม ไม่รักษาวินัย ไม่รักษากฎ ในการปฏิบัติ มักจะออกนอกลู่นอกทาง ดังที่เราจะเห็นได้ การปฏิบัติตัว ไม่เหมาะสม ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรอยู่ หน้าที่ของตัวเองคืออะไร ขณะนี้ตัวเองเปลี่ยนเพศจากคฤหัสถ์มาเป็นบรรพชิตแล้ว ยังไม่รู้ตัวเอง ยังหลงละเลง เรื่องราวมันยังเกิดขึ้น เสพเมถุน มั่วสีกา เล่นเฟซเล่นไลน์ในทางที่บ่ถูกบ่ควร หลงตัวเอง ในโลกี กินเหล้า ซื้อเหล้ามากิน พระวินัยบ่รักษา ข้องวัดบ่ปฏิบัติบ่ประพฤติ ทำให้เสีย ดังข่าวออกมา ขนาดเป็นพระเราได้นี่ กินเหล้าน้ำกัน ตีกันแท่งกันตาย ฝ่ายหนึ่งก็สูญเสียชีวิตดับไป อีกฝ่ายหนึ่งต้องชดใช้กรรมที่ตัวเองเป็นคนก่อเป็นคนกระทำ ถ้าอยู่ใน ฆราวาสก็เป็นไปอีกอย่าง อันนี้อยู่ในคาบของพระ อยู่ในคาบของ การห่มเหลี่ยม ก็ยังทำได้ ฉะนั้นวินัย หรือว่าการประพฤติปฏิบัติ ท่านไม่ให้หลงละเลง ท่านไม่ให้หลงในสิ่งที่ พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอน เมื่อบวชเข้ามาแล้วละกิเลสสิ่งนี้ไม่ได้ ก็ไม่สมควรที่จะต้องอยู่ออกไปใช้ชีวิตแบบคฤหัสถ์ อยากกินก็กิน อยากนอนก็นอน อยากเล่นก็เล่น ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ผิด อันนี้เมื่อว่าอยู่ในคาบบรรพชิตแล้วยังทำตัวแบบนี้ อันสุราก็เคยเราก็รู้อยู่แล้วว่าการเสพเข้าไปแล้วจะทำให้คนเป็นอย่างไร จากคนดีๆก็กลายเป็นคนบ้าได้ สุราทำให้คนหน้าด้าน ไม่มียางอาย เมาสุราแล้วก็ทำให้บุคคล เบื่อละอา ไม่อยากเสวนาด้วย เมื่อเป็นพระแล้ววินัยไม่มีศีลไม่มี กรรมก็ต้องจองจำ เมื่อเจ้าบ่รักษาวินัยเจ้าบ่มีคุณสมบัติเป็นพระ เจ้ามาเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมกรรมเจ้าก็เกิดขึ้น มีสองคนพากันเฮ็ดศีลกับกรรมทั้งสองคน กินเหล้าแล้วก็ผิดกันฆ่ากันตาย ไปได้ตายไปก็จบไป ชีวิตสูญเสียไปบ่มีโอกาส เห็นโลกไปนี่อีกเห็นฟ้าอีกเห็นพี่เห็นน้อง เมื่อชีวิตดับไปแล้วก็บ่มีหยังสูญเปล่าไปซื่อๆแต่คนที่กระทำที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะได้รู้ละว่ากรรมมีจริง บาปมีจริง บุญมีจริง ต้องตกนรกทั้งเป็นเข้าไปจองจำจำนอง อยู่ในที่คุมขัง นี่แหละผลกรรม ที่เจ้าบวชมาแล้วเจ้าบ่ปฏิบัติตาม เจ้าว่าเจ้าจริงวินัยเจ้าบ่รักษา ข้องวัดเจ้าบ่ทำ ที่ว่าเทวดาบ่ฮู้ ที่ว่าไผบ่เห็นบ่ แม่นคนบ่เห็นพี่น้องบ่เห็นปุถุชนบ่เห็นผีก็เห็นเทวดาก็เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็น กรรมก็คือกรรม ต้องถูกจำนองจองจำจากปี จากเดือนจากมือจังสิหลุดพ้นกรรมที่ของทำการบวชเข้ามาในพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นผู้สูงส่งแล้วเราเป็นผู้มีศีล เราเป็นผู้มีวินัย เราเป็นผู้เจริญ สละแล้ว สิ่งภายนอกสิ่งของโลก สละเมิดเฮียนซ่านสละพี่สละน้อง หันเข้ามาในทางธรรมเอาธรรมะ ความคิดความใจเพื่อหยังก็เพื่อว่ายับยั้งชั่งใจบ่ให้โมโห บ่ให้หลงบ่ให้โลภบ่ให้โกรธ ฉันตัวเป็นพระคือว่าจังได๋ซั่น หลงทางปากหลงความอยากก็บ่ได้ เห็นเขากินนั่นเห็นเขากินนี่อยากกินนี่ก็บ่ได้ก็กินได้แต่สิ่งที่มันถูก สิ่งที่วินัยมีสิ่งที่วินัยเขาบัญญัติไว้ แต่เมื่อว่าการกินการทานคุณไปนอกลู่นอกทาง คุณก็รู้ว่ามันผิดคุณก็รู้ว่ามันไม่ถูกแต่คุณก็ฝืนทำกรรมก็ต้องติดตามนะคุณพ่อคุณแม่ ก็อย่างที่เห็น กินเหล้าด้วยกันก็ฆ่ากันตาย พระสงฆ์แท้ๆนี่ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีอายุทั้งนั้น60 กว่า ต้องฆ่ากันตาย เพราะผิดวินัยผิดคำสอน ปฏิบัติทางไม่ถูก กรรมจึงตามทัน เขาเฮ็ดดีเขาก็ได้ดี เฮ็ดชั่วเขาก็ได้ชั่ว ใครๆเขาก็รู้กันอยู่แล้ว ฉะนั้นพระสงฆ์องค์คู่ขัดวินัยเขาบ่รักษา ข้องเขาวัดเขาบ่ปฏิบัติ หรือว่าปฏิบัตินอกลู่นอกทางลืมคำสอน ว่าจะเป็นคำสอนของพระศาสดาที่เพิ่นตั้งไว้ คำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตา ผู้เพิ่นเบิ่นฝ่ามาก่อน เกิดมาเขาก็มีครูบาอาจารย์เบิด ถ้าเราไม่ฟังคำสอนของท่าน เราปฏิบัตินอกที่นอกทาง กรรมหรือว่าบาปก็ตามทันเราอย่างที่เราจะเห็นได้ ตามข่าวที่เขาข่าวกัน